สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็จะไปซื้อประทัดกันนะคะ
เพราะว่าเป็นวันลอยกระทง เราก็เลยจะไปหาซื้อพลุมาเล่น
Okay.
โอ้ นี่ยาวมากเลย
รอคอยมานาน
นี่120โอ้ อ๋ออันนี้100 150พ่ออยากได้อ่ะ
ไม่คือแต่ละคนก็แยกกันสิ
นี่เอาหมุนลูก
เพราะว่าเขา อ๋อไฟเดียว เทียน
หยิบเลยค่ะ
เอาอันหนึ่งค่ะ
อันนี้ก็415 บาท
ค่ะ
ค่ะพระเอก มองหน้าลูก
ไปถือไป หลังจากที่เราปิดร้านแล้วเราก็จะมาทำการลอยกระทงในวันลอยกระทงนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้กระทง
อันนี้เป็นกระทงค่ะ
แมคโครกระทงไอ้ขนมปัง
เราอ่ะอยู่บ้านนอกจากจะลอยที่ไหนแล้วเราไม่น่าไปได้แบบลอยที่อื่นแล้วเนาะน่าจะต้องลอยหลังบ้าน
กี่ทุ่มแล้วอ่ะ5 ทุ่มแล้ว เพราะว่าวันนี้เราเปิดร้านนี้เราก็มา จุดธูปจุดเทียนก่อนนะ เราจะลอยข้างหลังบ้านนี่แหละค่ะ
เราจะลองจุดพลุด้วยนะเนี่ยวันนี้
ค่ะ
ที่ซื้อมา
รออันเล็กเทียนอีกอัน
เราซื้อมา3อันเลย
เทียนเอาอันเล็กก่อน
อ่ะ ถือไปลูกถือไป อันนี้เก็บไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวก็ ไปนี่นะ
ก็บางส่วนก็จุดไป คือเพื่อนมาจุดด้วยนะ วันนี้ก็บางส่วนก็จุดไปช่วงหัวค่ำแล้ว
กระทงของเราก็จะเป็น
ขนมปัง
ขนมปัง 100%นะ
100%
พอดี
ใช่ปลากินได้แน่นอน
ไปเราไปกัน
ค่ะเราจะเดินไปแล้วนะคะ
มา
จุดอันนี้ก่อน จุดอันนี้ก่อน
ไม่ เดี๋ยวเราต้องลอยกระทงก่อน
ยังไม่ได้ลงนานแล้วเนอะ
วันนี้วันลอยกระทงเพื่อนๆก็น่าจะได้ลอยกัน หลายที่นะ
ยุ่งเหรอ
เราจะลอย
ลอยเลยค่ะ โอ๊ยไม่ถึง
จมไหม
ไม่จมหรอก
ไปแล้วอันนึง อันที่สอง สวยเลยสวยเลย
ดันไปลูก
นี่
โอ้ เทียนมันโดน
เทียนมันโดน
อะไรเนี่ยกินมาม่าเหรอลูก
หิวหลังจากที่เล่นพลุ เล่นประทัดมาตั้งแต่หัววันนะกับเพื่อนน้องก้าว
ไปจุดกันไปจุดตรงนู้นเลยลูก
ใช่ไหม นั่น เออ เออ กี่นัดอ่ะ
30 นัด
โอ้โห โอ้โห สูงเลย
ไม่เยอะจัง6 7 8 9โอ้ควันก็จะมีควันลอยตามมาเยอะเลยอ่ะ
อันนี้อันใหญ่นะพ่อซื้อมาโดยเฉพาะของตัวเอง
เฮ้ยอันนี้เหรอจะใช้แล้วเหรอเฮ้ย
หรือเปล่า
จะพอมาก
อะ
ฮะ
ฮะ
เอาดี
ก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะเพื่อนๆดูก็สวยงาม ปักไว้เลย
โอ้
เออก็สวยสวยแตกออกมาสวยอยู่
เอาจริงต้องรอแบบ100 นัดเลยนะเนี่ย
อย่าเงยนะลูก อย่าไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะแต่แบบ
โอ้แล้วกว่าจะอันนี้จะหมด พ่อปักไว้นะอันนั้นน่าจะแบบ เฮ้ย ของพ่อก่อนอันนั้นของ
คุณภาพไม่ค่อย work เท่าไหร่
มันจะอยู่ไกลๆ มาลงได้
โอเค
อ้าว
น้องพุดกินมาม่าหมดแล้วอุ้ยไม่ได้แล้วลูกทิ้งไป
กำลังรออันสีดำนะคะ
เอาไว้ไหนเอาไว้ตรงนี้
ไปนี้เลย
พ่อพร้อมแล้วนั่นน่ะ
จุดตรงไหน
หมดแล้ว
มาดูใกล้ๆนี่
โอ้ย
แต่นั้นอ่ะของเราอ่ะมันเห็นยาก
โอ้ยดูดิ
มาตรงนี้นี่
เราเหลืออีก2 อันนะ
มันใหญ่เลยอ่ะ อันนี้ตั้งกับก้าวเราซื้อกันมาเลยนะแม่ อ่ะดูซิว่ามันจะสวยไหม
ลองดูว่ามันจะสวยไหม
ว่าสวยนะอ่ะ ภารกิจมาแล้ว
ยัง
โอ้โห โอ้ยอันนี้สวยค่ะ สวย
เราเหมือนเขาแล้ว
โอ้
เราเหมือนของเขาแล้ว
โอ้ย สวย
อันนี้ของใครเนี่ย
เฮ้ยคนสวยอ่ะ
โอ้ จบ
จบแล้วพ่อสวยมาก
โอ้ยสวย
ของใครของพ่อเหรอของหรือว่าของเรา ของพ่อ ลองดูของเราสิ
ดูของเลย
อันนี้จะเป็นยังไงเหมือนกันปะ
เหมือนกัน
อ๋อเหมือนกันนะคะ เหมือนกันกับลูกเมื่อกี้มันก็จะสวย
โอ้โหซื้อแต่นี้มาให้จะซื้อ
อ่า
มาแล้ว
ได้แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ โอ้ยนี่สวย สวย สีสวยมาก
อันนี้ของเราที่เราลงทุน
โอ้ยสวย อันนี้คือของพี่ก้าวกับพี่ตังนะซื้อมา โอ้ยสวย โอ้ เงยไม่ค่อยได้ โอเค สวยงามนะ เล็กๆน้อยๆแล้วก็ลอยกระทง
วันนี้นะคะเราก็ขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยมีความสุขในวันลอยกระทงนะคะ หมดทุกข์
หมดโศก หมด โรคหมดภัยโอเคและอย่าลืม
กดติดตาม
กดไลค์
แชร์ กด subscribe
ให้ช่องพวกเราด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
บาย
บ๊ายบาย